ข่าวดีพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุได้เฮทั่วประเทศอีกแล้วนะคะ ล่าสุดมีหนังสือด่วนที่สุดถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศ ให้ดำเนินการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแบบถ้วนหน้าเหมือนเดิมตามปกติแบบไม่มีกำหนด ซึ่งเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุ ซึ่งในส่วนของวงเงินตรงนี้รับอย่างไรรับแบบไหนค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่อง และที่สำคัญผู้สูงอายุที่กำลังจะถึง หกสิบ ปีลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรงนี้ยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินแบบถ้วนหน้าเหมือนเดิมตามปกติเลยนะคะ เดี๋ยวติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆกันในช่องเลยค่ะ หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชม แล้วก็อัปเดตข้อมูลข่าวสารผ่านทางช่อง วันนี้ก็ร่วมแสดงความยินดีกับผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ ที่มีความกังวลใจในเรื่องของการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษา ในเรื่องของการปรับเกณฑ์ใหม่จ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ในส่วนของเกณฑ์ใหม่นะคะ ประกาศบังคับใช้ทันทีในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้สบายใจได้ค่ะ ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุตอนนี้นะคะ ในส่วนของกระทรวงมหาดไทยค่ะ ได้มีหนังสือส่งถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทั่วประเทศแล้วว่าในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุให้จ่ายแบบขั้นบันไดเหมือนเดิมตามปกติ และจ่ายแบบถ้วนหน้ารวมไปถึงผู้สูงอายุรายใหม่ที่มาลงทะเบียนรับสิทธิ์ในส่วนของการรับเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุ ก็ยังคงให้ใช้สิทธิ์ในส่วนของเกณฑ์เดิมระเบียบเดิมของทางอปทไปก่อนนะคะ ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชมมีหนังสือด่วนที่สุดค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ได้มีหนังสือนะคะ แจ้งด่วนนะคะ เรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกพื้นที่ทั่วประเทศทุกจังหวัดเลยในเรื่องของระเบียบของทางกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยเกณฑ์การจ่ายเงินในครั้งนี้ ที่มีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาโดยมีผลบังคับใช้ในวันถัดจากวันประกาศราชกิจจานุเบกษานั้นทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุทั่วประเทศนะคะ ตกอกตกใจแล้วก็มีความกังวลใจว่าการจ่ายเงินนี้จะได้รับสิทธิ์แบบไหนอย่างไร ซึ่งแน่นอนผู้สูงอายุรายเก่าที่เคยได้รับสิทธิ์อยู่แล้ว จะไม่มีผลกระทบต่อการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ แต่ในส่วนของผู้สูงอายุที่กำลังจะถึงอายุ หกสิบ ปี หลังจากนี้เป็นต้นไป ก็จะได้รับผลกระทบตรงนี้อย่างทันทีเลย ล่าสุดนะคะ มีหนังสือด่วนที่สุดจากทางกระทรวงมหาดไทยที่มีการพิจารณาเรียบร้อยแล้ว เพื่อให้ดำเนินการในการจ่ายเงินนะคะ ของทางกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุของทางอปทในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้มีการประกาศผ่านราชกิจจานุเบกษาออกมา ให้ใช้เกณฑ์นะคะว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบสอง แล้วก็แก้ไขเพิ่มเติมไปพางก่อน จึงขอให้จังหวัดทุกจังหวัดอบท อบตในทุกพื้นที่ดำเนินการ แล้วก็ดำเนินการตรงนี้ยังคงใช้ระเบียบเดิมแบบไม่มีเงื่อนไขในการให้ผู้สูงอายุรับสิทธิ์จนกว่าพศจะมีการกำหนดออกมานั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดแล้วก็เป็นเรื่องดีนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคลายข้อสงสัยแล้วสำหรับการรับเงินเบี้ยชีพผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นนะคะผู้สูงอายุท่านไหนที่มีอายุตามเกณฑ์ถึงเกณฑ์ก็ไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่อบตเทศบาลใกล้บ้านท่านได้นะคะ และที่สำคัญค่ะในส่วนของเกณฑ์การจ่ายเงินยังคงใช้เกณฑ์เดิมเหมือนเดิมตามปกติในการรับเงินแบบถ้วนหน้านั่นเองค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลย หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สวัสดีค่ะ